สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในชุมชนซอยบางศรีเมือง 38 จังหวัดนนทบุรีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวอโรชา นันทมนตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยณชุมชนซอยบางศรีเมือง 38 ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ซึ่งได้เกิดเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2564 เวลาประมาณ 13 นาฬิกา บริเวณชุมชนตรงข้ามซอยวัดสลักใต้ ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมือง ลักษณะเป็นบ้านไม้เก่าชั้นเดียวปลูกติดกัน แบ่งเป็นห้องเช่าไม่มีทางรถเข้าออก ประกอบกับทางเข้าออกคับแคบ และขณะเกิดเหตุมีลมกระโชกแรง ทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย 16 หลัง ประชาชนไม่มีที่อยู่อาศัย และได้รับความเดือดร้อนกว่า 30 ครอบครัว และเพลิงยังลามไปติดโกดังเก็บไม้และกระดาษเสียหายทั้งหลัง ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบ ตลอดจนมูลนิธิและองค์กรการกุศล ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนแล้ว ผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ที่หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทยเสมอมา อาทิโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยาที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทย นักศึกษาสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงรุ่นที่ 109 สมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีแพทยสภาพร้อมด้วยนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 8 และรุ่นที่ 9 สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 3 โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขันบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัดชมรมผู้สูงวัยสุขภาพดีจุฬากาชาดรุ่น 14 สโมสรไลออนส์แห่งกรุงเทพโฮสต์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครอบครัวตระกูลสมสโมสรโรตารี่กรุงเทพไชน่าทาวน์ภาค 3350 และสมาคมกีฬายิงธนูแห่งประเทศไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้มอบโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนให้สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวเป็นพลเมืองดีสมดังพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของเยาวชนตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมกับเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลจัดตั้งโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อปี 2552 เพื่อสร้างความรู้สร้างโอกาสแก่เยาวชนที่ประพฤติดีมีความสามารถให้ได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญสายอาชีพต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน กว่า 10 ปีได้พระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานแล้ว 12 รุ่นรวมกว่า 1,800 คน
ข้าพเจ้านางสาวบุญญาพรเตนากุล นักเรียนมทสรุ่นที่ 11 ค่ะ ด้วยความรู้สึกจากใจก็คืออยากจะขอบพระคุณโอกาสที่พระองค์ทรงมอบให้นะคะ หลังจากที่ครอบครัวหนู พี่สาวเข้าโรงพยาบาล ครอบครัวหนูก็ตกอยู่ ในความ ไม่มีความสุขอะค่ะ พ่อแม่ไม่ยิ้มกับหนูเลย แล้วเมื่อ พ่อแม่รู้ว่าหนูได้รับทุน หนูดีใจมากเป็นรอยยิ้มครั้งแรกที่แม่มอบให้หนูแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆแล้ว ต้องการสู้ต่อไป หลังจากที่ได้รับมอบโอกาสจากพระองค์ก็อยากจะขอบพระคุณมากๆค่ะ หลังจากที่ หนูได้รับโอกาสหนูรู้สึกว่าโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตหนูทำให้ชีวิตของหนูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ โอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนจากทั่วประเทศได้รู้จักกับทุกคนมากมายทั้งครูฝึกต่างๆแล้วก็หนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็โดยเฉพาะโครงการจิตอาสาพระราชทานนี้ทำให้หนู อยากสู้ต่อไปอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศให้เจริญยิ่งขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่แหละทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน อย่างน้อยพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จก็เป็นกำลังใจให้ทำความดี ทุกคนต้องมีความเดือดร้อนทุกคนต้องมีปัญหา แต่ ในประเทศไทยเนี่ยนะ มีมานานแล้วซึ่งประเทศอื่นมันไม่มีคือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุดคนไทยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจ คนไทยเนี่ย รัก พี่น้อง แล้วก็ช่วยกัน แต่คนไทยจำเป็นต้องมีวินัย คนไทยเราจะต้องนึกถึงส่วนรวม คนไทยจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ในสิ่งที่ถูกต้องกฎเกณฑ์อะไรกฎเกณฑ์ที่ทำให้เรามีความสุขปลอดภัยหรือหน้าที่พลเมืองที่ดี
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทอดพระเนตรการฝึกปฏิบัติและศึกษาดูงานในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา Love Camp Leadership Oneness Volunteer Expert หลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายรุ่นที่ 1 ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ความทุกข์ในใจได้รับการขจัดและแปรเปลี่ยนเป็นความปิติยินดีด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่พระราชทานโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน4ด้านคือมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองดี ณ วันนี้นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว 5 รุ่น เกือบ 600 คน กว่า85%ทำงานอยู่ในภาครัฐและเอกชน เกือบ70%คืนถิ่นไปทำงานในภูมิภาคและจังหวัดที่รับทุน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณเจษฎาผมจิตรนัยมีชัยสวัสดีครับ